ถึงแล้วครับเป้าหมายแรก สำหรับทริป ของวันนี้นะครับ จากไก่จ๋าพาเที่ยว คณะเป็ดน้อย เดินเรียงแถวกันพร้อมขึ้นเขาไปแล้วนะครับ ตามท้ายด้วยอีหนูคนสวยนั่นนั่นไม่ใช่ตุ๋มเห็นกล่องบ่ได้แวะปั๊บโลด ไปไปไปเขาแถวถ่ายรูปถ่ายรูป
บุพเพ
พ่อใหญ่ไก่บอกว่าให้ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
มา กันเคยคิดว่าไม่สำคัญ
เอาสักรูปสองรูปจึงขึ้นไปเฮา
กับเราสองคนเท่าไร แต่มันก็แปลก
อันนี้คือทางขึ้นเขานี่คือทางขึ้นเขาเด้อพี่น้องเด้อ
ทั้งที่อยู่กันห่างไกลเคยลองคิดดูบ้างไหม
เตรียมตัวจะขึ้นเขาแล้วต่อก่อนที่ขึ้นเขาเฮากะ ถ่ายรูปสัก ช็อตช็อตสองช็อตก่อนนะครับเตรียมเข้าไปข้างใน
ทำไม จึงมา
วัดถ้ำเขาย้อยนี่
ได้เห็น
เป็นวัดเก่าแก่แต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยเด้ครับนี่
หน้ากันแค่วัน ละครั้งแต่หัวใจเรียกร้องจัง
อ่ารัชกาลที่สี่เคยมาปรากฏ
อยากเห็นหน้าเธอนานนาน
กรรมฐานอยู่นี่ก็หลายมื้ออยู่
มันเหมือนเป็นสุข
วัดนี้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัย
ลืมทุกข์ลืมความร้าวราน
กรุงศรีอยุธยาสมัยพระบรม ไตรโลกนาถ
เหมือนใจเสพติดยิ้มหวาน
ตั้งแต่พระบรมไตรโลกนาถเลยเด้
กลับบ้านยังนอนละเมอ
วัดนี้ พระนอน พระนอนกับรัชกาลที่สี่เพิ่นสร้างขึ้นมาเพิ่นเป็นคน
ในหนึ่งวัน ฉันเจอผู้คนมากมา
สร้างแล้วก็มาเอาเอามาประดิษฐานไว้อยู่นี่ แล้วก็
ยแต่ว่าทำไม
รอยพระพุทธบาทก็แม่น
ใจจึงคิดถึง
ถ้ำนี่มันเป็นถ้ำธรรมชาติแต่เก่าอยู่แล้ว
แต่เธอ อาการแปลกๆ
แต่ว่ารอสี่เพิ่นมาบวชอยู่เพชรบุรีแล้วเพิ่นก็เลยมาธุดงค์เพิ่นมาเห็น
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ คล้ายดังผูกพันกับเธอ
เพิ่นก็เลยมาปรากฏอ่ยู่นี่
ตั้งแต ปางก่อนนานมา อยากรู้
พระนอน
เป็นบุพเพ
ที่รัชกาลที่สี่เพิ่นสร้าง
จริงไหม ลองถามดูที่ห
สมัยเพิ่นัมาเอ่อ
วใจ ว่าใครที่เธอใฝ่หา
ปรากฏอยู่ ในถ้ำแห่งนี้ครับเพิ่น กลับไปเพิ่นก็เลยกลับมาสั่งให้
มี เฝ้ารอแอบส่งใจมา
มหาดเล็กสร้างสร้างขึ้นนะครับพระ พระนี่ก็อายุเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับ
แล้วเธอจะได้รู้ว่าฉันมาเพื่อเป็นคู่เธอ
เอาเอาเอาปลัดขอพรให้เด้อพอเด้อ บอกเลยครับว่าถ้ำนี่งาม เพิ่นประดับแสงสีไฟ สีแดงสีน้ำเงินโอ้เข้าไปงามครับ ทุกคนที่เข้าไปก็อิ่มเอมใจกันเมิดครับ
ในหนึ่งวัน ฉันเจอผู้คนมา
มองไปทางไหนก็งามไปเบิดครับ
กมายแต่ว่าทำไม
นี่เนาะ วัดที่
ใจจึงคิดถึงแต่เธอ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เพิ่นเคยมาประทับนะครับ
อาการแปล
สิ่งปลูกต่างๆนี่ที่เห็นอยู่นี่ก็
กๆ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ
ส่วนใหญ่ก็อายุเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับ
คล้ายดังผูกพันกับเธอ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งรอยพระพุทธบาทนะครับ
ตั้งแต่ปางก่อนนานมา
ที่ว่าอีกอันอีกอันหนึงที่เพิ่นสร้างไว้นี่ครับ อันนี้ก็รัชกาลที่สี่ได้สร้างขึ้นครับ
ว่าเป็นบุพเพจริงไหม ลองถามดูที่หัวใจ ว่าใครที่เธอใฝ่หา มีคนคนหนึ่ง เฝ้ารอ
ตรงนี้ก็เป็นสั้นบนสุดนะครับ
ส่งใจมา แล้วเธอจะได
อ่าสั้นสูงสุด้
รู้ว่า
นะครับจะมีพระพุทธรูปคือกัน
ฉันมาเพื่อเป็นคู
แล้วก็จะมีข่องไว้ตีครับ
เธอ แค่เพียงได้สบสายตา
จากเมืองจักหน่อยเพิ่นสิไปตีของได้บัดนี้
จะรู้ว่าฉัน
มอง โลดเด้เสียงดังของดังมันคือหยัง
รักเธอ
หนึ่งแม่อ้อยกับพ่อหนุ่ม ลูกทุลูกกรุ๊ปทัวร์เฮาอีกคู่หนึ่งครับ ยายตุ๋มตัวนี้ เมาะลอยแอเพชรอีหยังอยู่นี่เนาะแม่ยายตุ๋มเนาะ โอ้เพิ่นสิเฮ็ดบุญ เพิ่นสิลอยประทีปอยู่ในอ่าง
ว่า บุพเพให้มาคู่กันเคยคิดว่าไม่สำคัญ
เอาลอยอย่าลอยลอยลอย
กับเราสองคนเท่าไร
ลอยเบิ่งอาทิตย์เป็นจั่งใด
แต่มันก็แปลก
ดีบ่
ทั้งที่อยู่กันห่างไกล
เอาลอยย่างค่อยๆย่างค่อยๆย่างค่อยๆย่าง
เคยลองคิดดูบ้าง
เอาวางลงวางลงวางลงเออวางลงไปเลยไป
ไหม ทำไม จึงมาเจอ